และในที่สุดครับคุณผู้ชมครับข่าวการตัดสินใจครั้งสำคัญของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่จะสวมเสื้อลิเวอร์พูลต่อไปก็ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการพร้อมกับสโลแกนสุดฮาที่ทำเอาแฟนบอลเนี่ยยิ้มแก้มปริ <laughs> นั่นก็คือคำว่าอยู่ต่อมากกว่าย้ายออกนี่คือข้อความสุดเก๋สุดเท่บนหน้าโซเชียลมีเดียของสโมสรเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับซึ่งเป็นเวลาประมาณ 36 ชั่วโมงหลังจากที่สื่อจากบ้านเกิดของดาวเตะชาวอียิปต์เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณเป็นในว่าเขานั้นตกลงที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมรักที่แอนฟิลด์ออกไปอีกอย่างน้อย 2 ปี ข่าวนี้ทำเอาเหล่าเดอะคอปทั่วโลกเนี่ยเฮลั่นเลยใช่ไหมล่ะครับผมแต่นี่ไม่ใช่การตัดสินใจที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับเพราะหากจำกันได้เนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอนาคตของซาร่าในเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยดูจะไม่แน่นอนเท่าไหร่นักจากความคิดเห็นของเขาเองที่พูดว่า น่าจะย้ายออกมากกว่าอยู่ต่อหลัง เกมที่เขาเนี่ยทำ2ประตูสำคัญพลิกกลับมาเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-2 ในวัน
Well, it's almost December and I haven't received any offer yet from the club, so probably I'm more out in
นั้น ก็เป็นการยืนยันว่า
Would you like to
กระบวนการการเจรจาสัญญาของเขานั้น
Well,
เนี่ย
I've been in the club for many years and
ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดแม้ว่า ลิเวอร์พูลจะมั่นใจ
no club like this, but in the end, it's not in my hands.
เสมอว่า จะสามารถบรรลุข้อตกลงได้สำเร็จ
So as I said before, it's December, so.
แต่สถานการณ์นั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนจนกระทั่งตอนนี้วันนี้และเดี๋ยวนี้ครับข้อตกลงเสร็จสิ้นอย่างสวยงามและเป็นทางการพร้อมสำหรับการรับแชมป์เรียบร้อยแล้วครับผมโดยสัญญาใหม่ของซาร่านะครับผมจะเซ็นสัญญาขยายออกไปอีก2ปีเต็มๆครับโดยไม่มีเงื่อนไขยกเลิกหรือปล่อยตัวใดๆทั้งสิ้นพร้อมด้วยเงื่อนไขค่าเหนื่อยที่คล้ายคลึงกับข้อตกลงเดิมที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดอันดับ2ในพรีเมียร์ลีกรองจากเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยสัญญาฉบับก่อนของเขาของซาร่านะครับมีเงินเดือนพื้นฐานต่อสัปดาห์อยู่ที่ประมาณ 350,000 ปอนด์แต่เมื่อรวมโบนัสและสิ่งจูงใจตามผลงานแล้วเนี่ยแพ็กเกจรวมของซาร่ามีมูลค่าสูงกว่านั้นเยอะมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรวมถึงการรับรองเชิงพาณิชย์ภายนอกซึ่งบางส่วนเนี่ยก็มีเงื่อนไขตามผลงานด้วยว่ากันว่าซาร่าได้รับเงินรวมๆแล้วประมาณ1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์1ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับสมกับเป็น King of Egypt จริงๆค่าตอบแทนที่สูงในสัญญาฉบับนี้ก็คือสัญญาฉบับครั้งล่าสุดนี้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงสถานะและความยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องของซาร่าครับแม้ว่าเขาจะอายุครบ 33 ปีในเดือนมิถุนายนนี้แล้วก็ตามหลังจากทำไปแล้วทั้งสิ้น 243 ประตูจากการลงเล่น 394 นัด เขากำลังจะรับใช้สโมสรที่แอนฟิลด์นะครับครบ 1 ทศวรรษเต็ม การเจรจาในดีลครั้งนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่ยาวนานมากๆครับผมมากกว่าที่จะมีช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้าใดๆเกิดขึ้น และใช้เวลาเกือบ 1 ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ แล้วมันต้องผ่านอะไรมาบ้าง เดี๋ยววันนี้นะครับผมได้รวบรวมนะครับข้อมูลเด็ดข้อมูลที่เรียกได้ว่า Exclusive Secret ความลับเม็ดเยอะเอ้ยไม่ใช่ นั่นแหละนะครับ คือเป็นสื่อดังนะครับจาก The Athletic UK ได้พูดคุยพูดถึงนะครับบุคคลที่มีความรู้ลึกรู้อะไร มีความรู้สึกหรือรู้สึกอะไร รู้ลึกซึ้งนะครับ เกี่ยวกับการเจรจาเหล่านั้น ซึ่งให้ข้อมูลโดยมีเงื่อนไขว่าจะไม่เปิดเผยชื่อเพื่อรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำความเข้าใจว่าเหตุใดจึงใช้เวลานานทั้งสองฝ่ายเนี่ยเข้าถึงการเจรจาได้อย่างไร และอะไรคือสิ่งที่ทำให้ข้อตกลงสำเร็จในที่สุด หนึ่งในบุคคลสำคัญในการเจรจานี้ก็คือรามีอับบาสทนายความชาวโคลอมเบีย ซึ่งเป็นตัวแทนของซาร่ามาอย่างยาวนานนั่นเองครับผม รามีอับบาสนะครับไม่ชอบพูดคุยเรื่องละเอียดอ่อนผ่านทางโทรศัพท์ครับ สำหรับเขาแล้วเนี่ยการใช้บริการต่างๆ เช่น WhatsApp ที่ถูกแบนในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE เนี่ยซึ่งเป็นที่ที่เขาอาศัยอยู่ ดูจะสะดวกสบายกว่ามาก แม้ว่าจะอนุญาตให้ส่งข้อความได้ แต่ Account บัญชีของเขาเนี่ยมักจะมีข้อความนับร้อยนับพันที่ยังไม่ได้อ่านร้อยพอร้อยพอ มักจะมีข้อความนับร้อยที่ยังไม่ได้อ่านนะครับ ส่วนใหญ่มาจากพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพ ที่ต้องการร่วมงานกับลูกค้าที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขา ข้อความในโปรไฟล์ WhatsApp ของเขายังเตือนไว้อย่างขำขันด้วยว่า ข้อความเสียงเนี่ยจะถูกเมินนะ และถ้าหากคุณมาสายเนี่ยผมจะไม่รอคุณแล้ว <laughs> เห็นได้ชัดว่าอับบาสเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมา และให้ความสำคัญกับประสิทธิภาพในการทำงานมากๆครับ เขาชอบที่จะพบปะเป็นการส่วนตัว และแบบตัวต่อตัวมากกว่าการพูดคุยผ่านโทรศัพท์นั่นเอง ย้อนกลับไปตอนที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับซาร่าในช่วงซัมเมอร์ปี 2017 ผู้อำนวยการกีฬาของพวกเขาในขณะนั้นอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยและหัวหน้าแมวมองอย่างเดฟฟอลโลได้บินไปดูไบเพื่อเป็นการให้เกียรติอับบาสครับ พวกเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าพวกเขาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับซาร่าจากโรม่ามากเพียงใด หลังจากเดินทางมาถึงดูไบในช่วงเย็นค่ำมืดเลยนะครับ คืออีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยพวกเขาก็ต้องเดินทางกลับอังกฤษโดยทันที โดยที่ไม่ได้ถอดเสื้อสเวตเตอร์ออกเลย ว่ากันว่าเนี่ยระหว่างทางเดินทางกลับ ทั้งคู่ยังล้อเล่นกันว่า พวกเขาคงเป็นแขกเพียงไม่กี่รายที่เดินทางออกจากรีสอร์ทในแถบอ่าวเปอร์เซีย โดยที่ไม่ถูกแสงแดดเลย การเจรจานั้นนะครับค่อนข้างตรงไปตรงมา เนื่องจากความกระตือรือร้นของซาร่าในการกลับสู่เวทีพรีเมียร์ลีกเนี่ยซึ่งเขารู้สึกว่า ยังมีเรื่องอีกมากมายที่ต้องพิสูจน์หลังจากแทบไม่ได้โอกาสลงเล่นในช่วงก่อนหน้านี้กับเชลซีเลยนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับผมตอนที่ริชาร์ดฮิลเนี่ยเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาได้มีการโทรไปแนะนำตัวกับรามี่อับบาสในเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่การแนะนำตัวเท่านั้นครับเพราะมันยังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำครับผมโดยฮิลนะครับได้รับสืบทอดความท้าทายที่สำคัญมากมายที่ลิเวอร์พูลนะครับเริ่มต้นในการสรรหาผู้จัดการทีมหัวหน้าโค้ชเพื่อสืบทอดตำแหน่งของเยอร์เกนคล็อปผู้เป็นที่รักและต่อจากการที่เขาเนี่ยนำอาร์เน สล็อตเข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชเพื่อเติมเต็มตำแหน่งนั้นเนี่ยฮิลก็มุ่งไปที่การรั้งผู้เล่นคนสำคัญไว้กับทีมเช่นเดียวกับซาร่าสัญญาของกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์และรองกัปตันเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ฮีโร่ท้องถิ่นของลิเวอร์พูลเหลือเวลาอีกเพียง 11 เดือนเท่านั้น ดังนั้นนะครับคติพจน์จากลิเวอร์พูลและเจ้าของสโมสรที่เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป FSG เนี่ยในการเจรจาสัญญาก็คือความจำเป็นที่จะต้องละเลยคำถามที่ว่าอะไรดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในวันนี้และให้มองว่าอะไรจะดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในอนาคตแทนนั่นคือพวกเขาต้องการมองการไกลและตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของสโมสรในระยะยาวครับผม โดยการสนทนาครั้งแรกนะครับระหว่างฮิวกับรามีอับบาสเนี่ยเป็นไปอย่างสั้นๆและสบายๆเรียบง่ายโดยฮิวนะครับสัญญาว่าจะติดต่อกลับไปอีกเร็วๆนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของซาร่าเช่นเดียวกับที่เอ็ดเวิร์ดและฟอลโลนะครับเคยทำฮิวนะครับผมจะเดินทางไปดูไบอีกแน่นอนเพื่อพบกับอับบาสนั่นเองนะครับโดยนะครับไปถึง2ครั้งก่อนสิ้นปี 2024 โดยการพบกันครั้งแรกในช่วงปลายเดือนกันยายนเนี่ยมีขึ้นที่บาร์ของร้านอาหารที่ค่อนข้างเงียบสงบแห่งหนึ่งในเมืองแต่การสนทนาเนี่ยก็ยังคงสั้นและไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่จนกระทั่งนะครับริชาร์ดฮิลถามอับบาสว่าซาร่าเนี่ยต้องการอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปหรือไม่อับบาสบอกว่าซาร่าต้องการที่จะอยู่ต่ออย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าริชาร์ดฮิลเนี่ยก็บินกลับสหราชอาณาจักรโดยที่อับบาสเนี่ยกังวลว่าสโมสรอาจไม่เต็มใจที่จะรักษาระดับค่าตอบแทนของลูกค้าเขาเอาไว้นะครับผมในส่วนของซาร่านั้นนะครับเขาก็เชื่อว่าเขาเนี่ยยังคงอยู่ในระดับเดียวกับผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกและไม่มีสัญญาณว่าจะชะลอตัวลงเลยครับผมและแม้ว่าฤดูกาลที่แล้วจะจบลงอย่างน่าผิดหวังหลังจากได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายฉีกในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเมื่อเดือนมกราคมแต่ประตูและแอสซิสต์นะครับก็ยังคงหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนั่นแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมของเขานั่นเองสำหรับลิเวอร์พูลนั้นนะครับพวกเขายืนยันว่าการลดค่าเหนื่อยเนี่ยไม่เคยอยู่ในวาระการเจรจาเลยตลอดกระบวนการเลยครับ และพวกเขาต้องการรั้งผู้เล่นที่พวกเขาถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกเอาไว้เสมอ พวกเขาไม่มีปัญหากับการที่ซาร่าเนี่ยผลักดันเพื่อให้ได้ข้อตกลงที่ดีที่สุด และในท้ายที่สุดนะครับ FSG ก็อนุมัติข้อตกลงที่มีมูลค่าสำหรับผู้เล่นซึ่งรวมถึงซาร่าที่คุ้มค่ากับการลงทุน พวกเขายังตระหนักถึงความจำเป็นในการพยายามหาจุดร่วมกับอับบาสก่อนที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามนะครับยังมีการยอมรับอีกว่าข้อตกลงใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องไม่ขัดแย้งกับรูปแบบทางการเงินที่ยั่งยืนของ FSG ครับและต้องเป็นไปเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของสโมสรเท่านั้นสำหรับเจ้าของลิเวอร์พูลนี่คือจุดยืนที่เป็นหลักการที่ไม่สามารถเสียสละได้เลย ไม่ว่าซาร่าจะมีค่าต่อโอกาสในการประสบความสำเร็จในสนามของทีมมากเพียงใดก็ตามซาร่าเองก็คิดว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาในอาชีพค้าแข้งเนี่ยยังมาไม่ถึงครับ เขาตั้งเป้าที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ให้ได้ โดยเชื่อมั่นว่าประตูของเขาที่ขับเคลื่อนทีมลิเวอร์พูลให้ประสบความสำเร็จ จะทำให้เขาสามารถเดินตามรอยตำนานอย่างลิโอเนลเมสซี่ คริสเตียโนโรนัลโด ลูก้าโมดริช และคาริมเบนเซม่าในการคว้ารางวัลอันทรงเกียรติที่มอบให้กับผู้เล่นที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอลโลกได้เลยทีเดียวนั่นเองนะครับผม และในการพบปะกันครั้งแรกนะครับฮิวเนี่ยเดินทางไปเข้าร่วมเพียงลำพังคือไปคนเดียวนั่นเองนะครับ แต่ว่าอับบาสเนี่ยกลับสงสัยเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดซึ่งเขาคิดว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเนี่ยอยู่เบื้องหลังแน่นอน แม้ว่าตอนนี้เนี่ยเอ็ดเวิร์ดจะทำงานให้กับ FSG อย่างเป็นทางการแล้วก็ตาม คือทำงานให้กับองค์กร FSG นะครับไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลขนาดนั้น นะครับ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นความรับผิดชอบของเขาในการจัดการงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ด้านฟุตบอลขององค์กร แม้ว่าสโมสรจะคาดว่าเตรียมจะขาดทุนก่อนหักภาษีสำหรับฤดูกาล 2023 ถึง 2024 แต่ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ประสบปัญหาทางการเงินครับ และยังคงอยู่ภายใต้กฎการทำกำไรและความยั่งยืน PSR สำหรับฤดูกาลต่อไปอย่างไม่มีปัญหา ย้อนกลับไปตอนที่ซาร่าต่อสัญญากับลิเวอร์พูลครั้งล่าสุดในเดือนกรกฎาคมปี 2022 ซึ่งเป็นข้อตกลงที่ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร โดยสัญญาฉบับนั้นนะครับได้รับการเจรจาและอนุมัติโดยไมค์กอร์ดอนประธาน FSG ครับจูเลียนวอร์ดนะครับได้สืบทอดตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลต่อจากเอ็ดเวิร์ดแต่การสนทนาที่เข้มข้นกว่านั้นเกิดขึ้นระหว่างกอร์ดอนและอับบาสการเจรจานั้นเป็นไปอย่างยากลำบากและทั้งอับบาสและซาร่าเนี่ยต่างรู้สึกว่าอนาคตของผู้เล่นรายนี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่อื่นแล้ว เพียง 3 สัปดาห์ก่อนที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้ในที่สุด อับบาสไม่แน่ใจว่าข้อตกลงจะสามารถหาข้อยุติได้หรือไม่ หากเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นผู้นำในกระบวนการนั้น เขาเชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดมีความสามารถในการเป็นนายหน้าในข้อตกลงที่ซับซ้อน แต่สามารถทำได้จริงและในระดับพื้นฐานก็มีมูลค่าสูงกว่าตัวเลขที่เปิดเผยต่อสาธารณะเสียอีก ถึงขนาดที่ข้อตกลงนั้นเนี่ยถูกนำไปใช้เป็นกรณีศึกษาของ Harvard Business School เลยทีเดียว การเปิดเผยว่า FSG เนี่ยได้อนุมัติข้อตกลงทำลายสถิติเพื่อรั้งดาวเด่นของลิเวอร์พูลเอาไว้ หมายความว่าเป็นการยากขึ้นสำหรับนักวิจารณ์ที่จะกล่าวหาว่าพวกเขาเนี่ยมีงบประมาณจำกัดหรือเป็นพวกขี้งก แต่มันก็เป็นประโยชน์ต่อเจ้าของทีมในการรักษาระดับตัวเลขให้ต่ำลง เพราะหากเป็นที่ทราบกันว่าซาร่าได้รับค่าเหนื่อยมากกว่าเพื่อนร่วมทีมบางคนอย่างมาก ก็อาจเกิดความเสี่ยงที่โครงสร้างค่าจ้างของลิเวอร์พูลจะเหนือการควบคุม FSG ดึงเอ็ดเวิร์ดกลับมาในองค์กรเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วครับ เพื่อพยายามฟื้นฟูสายการบังคับบัญชาที่มีอยู่ที่ลิเวอร์พูล เจ้าของทีมรู้ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเด็ดขาดแค่ไหน แต่เหนือกว่าทั้งเขาและฮิวอับบาสก็ยังคงรู้สึกว่ากอร์ดอนก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับตัวเลขสุดท้าย เพราะสุดท้ายแล้วเงินของ FSG ก็เป็นของกอร์ดอน และเขาจะเป็นคนอนุมัติข้อตกลงใดๆก็ตาม ในการพบปะกันครั้งที่ 2 ที่ดูไบนะครับระหว่างอับบาสและฮิวในเดือนตุลาคม การสนทนาไม่ได้คืบหน้าไปมากนะครับ โดยอับบาสสรุปว่าการสนทนานั้นเนี่ยมีเนื้อหาที่มีความหมายน้อยมาก เขาเห็นว่าการเจรจายังไม่ได้เริ่มขึ้นจริงๆ นโยบายของอับบาสนะครับก็คือปล่อยให้สโมสรเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเสมอทำให้เขาสามารถเห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขาให้คุณค่ากับลูกค้าของเขามากแค่ไหน การขาดความคืบหน้าหรือความเร่งด่วนทำให้อับบาสเนี่ยรู้สึกกังวล ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน อับบาสยังไม่ทราบว่าลิเวอร์พูลเต็มใจที่จะจ่ายเงินให้ซาลาห์เท่าไหร่ หรือพวกเขาต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปอีกนานแค่ไหน แม้ว่าเขาจะได้รับแจ้งว่ากำลังมีการร่างข้อเสนอ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขามั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะทำตามสัญญาในที่สุด แต่ก็เริ่มคิดมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันคงเป็นเพียงเพื่อรักษาหน้าทำให้สโมสรอ้างได้ว่าพวกเขาพยายามรั้งซาร่าเอาไว้แล้วนะ นี่คือเหตุผลที่เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน หลังจากที่ซาร่าเนี่ยทำ2ประตูในครึ่งหลัง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทีมพลิกกลับมาชนะเซาแธมป์ตัน 3-2 ผู้เล่นนะครับหรือว่าซาร่าเนี่ยจึงตัดสินใจพูดคุยกับนักข่าวเกี่ยวกับอนาคตของเขา โดยบอกกับนักข่าวว่าเขารู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้รับข้อเสนอสัญญาใหม่สักที ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์หรือพูดวลีเด็ดออกไปว่าน่าจะย้ายออกมากกว่าอยู่ต่อนั่นเอง ไม่มีสิ่งใดที่ซาร่ากล่าวต่อสาธารณะโดยไม่ได้ไตร่ตรองครับ เขามักจะไม่หุนหันพลันแล่น และแทบไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยไม่ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้า ในตอนแรกนะครับเขาวางแผนที่จะบอกกับสถานีโทรทัศน์ Sky Sports ในสหราชอาณาจักรเกี่ยวกับความคับข้องใจของเขา แต่ในการให้สัมภาษณ์หลังเกมทันที เขาก็ไม่ถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของเขา และในขณะที่เขากำลังขึ้นรถบัสของทีมครับ เขาถามนักข่าวว่าพวกเขาเต็มใจที่จะถามคำถามที่ยากหรือไม่ ซึ่งก็เป็นที่มาของบทสัมภาษณ์ที่สร้างความฮือฮาให้กับเราเดอะคอปและวงการฟุตบอลนั่นเอง เป็นเรื่องผิดปกติที่จะได้ยินผู้เล่นที่เก็บตัวเช่นซาร่าเนี่ยพูดอย่างเปิดเผยเช่นนั้นครับ แต่ในโอกาสนี้เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสามารถจัดการกับสถานการณ์ได้ เพราะอับบาสเนี่ยเป็นตัวแทนของเขาเพียงผู้เดียว ทั้งผู้เล่นและตัวแทนไม่มีเพื่อนร่วมทีมหรือลูกค้าคนอื่นๆ ที่ต้องคำนึงถึงที่ลิเวอร์พูลต่อมานะครับซาร่าถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเจมี่คาร์ราเกอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่ผันตัวมาเป็นนักวิจารณ์ของ Sky Sports ในการออกมาพูดนะครับมีการเปรียบเทียบกับฟันไดแต่อับบาสเนี่ยได้รับแจ้งว่า ดาวเตะชาวดัตช์เนี่ยได้รับข้อเสนอสัญญาแล้ว ในขณะที่ลูกค้าของเขายังไม่ได้รับ ดังนั้นซาร่าจึงมีเหตุผลมากกว่าที่จะออกมาเปิดเผยความกังวลของเขาริชาร์ดฮิลนะครับได้แสดงความคิดเห็นตั้งแต่เนิ่นๆในกระบวนการว่าเขาไม่มีความประสงค์ที่จะนำสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาสัญญามาเปิดเผยต่อสาธารณะ โดยให้เหตุผลว่าการทำเช่นนั้นจะก่อให้เกิดปัญหาแก่ซาร่าอาร์เนสล็อตหรือทีมนั่นเอง สิ่งนี้นะครับมักจะหมายถึงการที่สโมสรเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนโซเชียลมีเดีย ป้ายผ้าของแฟนบอลยังมีปรากฏบนอัฒจันทร์เดอะคอปในระหว่างการแข่งขันที่แอนฟิลด์โดยอ้างอิงถึงท่าฉลองประตูของซาร่ากระตุ้นให้ FSG ว่าเขาแผงสอนตอนนี้จ่ายเงินให้โมได้แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับฮิลสิ่งนี้ถูกมองว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าที่จะจ่ายครับอับบาสเองก็เปิดกว้างเกี่ยวกับระยะเวลาของสัญญาใหม่ครับแม้จะมีการกล่าวอ้างว่าประเด็นนี้เป็นสาเหตุของความขัดแย้ง หากข้อเสนอเหมาะสมนะครับซาร่าเองก็เต็มใจที่จะขยายเวลาการอยู่ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยออกไปอีกเพียง 1 ปี อย่างไรก็ตามครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนเข้าสู่เดือนธันวาคม ทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องตัวเลขด้วยซ้ำแน่นอนว่ามันอยู่ในความสนใจของลิเวอร์พูลที่จะทำให้มั่นใจว่าสัญญาของซาร่าเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายที่ได้รับการลงนามในกลุ่มผู้เล่น 3 คนที่กำลังจะหมดสัญญาครับ หากเขาเป็นคนแรกและค่าเหนื่อยของเขาเนี่ยยังคงสูงตัวแทนของผู้เล่นคนอื่นๆทุกคนในสโมสรจะมีตัวเลขให้ใช้เป็นเกณฑ์ในการเจรจาสัญญาของตนเอง อับบาสมองว่าซาร่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญ และสมควรได้รับข้อเสนอที่สูงกว่าผู้เล่นในตำแหน่งอื่นๆในทีม เมื่อความสนใจเปลี่ยนจากผลงานอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลสู่เรื่องอนาคตของซาร่าหลังบทสัมภาษณ์ที่เซาท์แฮมป์ตัน แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าก็เป็นคู่แข่งรายต่อไปของทีมที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ถัดมา ก่อนหน้านั้นนะครับอับบาสได้เดินทางมาอังกฤษแบบเงียบๆเพื่อพูดคุยกับผู้สนับสนุนรายหนึ่ง และไปทานอาหารที่ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านโปรดของเขาในกรุงลอนดอน ก่อนที่จะเดินทางขึ้นเหนือมาถึงลิเวอร์พูลไม่กี่ชั่วโมงก่อนเริ่มเกม และตรงไปยังห้องรับรองพิเศษในสนาม โดยไม่มีใครจากสื่อสังเกตเห็นเขาเลย แม้ว่าริชาร์ดฮิลนะครับจะติดต่อเขาเกี่ยวกับความคิดเห็นของซาร่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว แต่ก็ไม่มีการประชุมสุดยอดกับผู้อำนวยการกีฬาในช่วงที่เขามาเยือน หลังจากชมเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 โดยซาร่าเป็นผู้ทำประตูปิดท้ายในช่วงท้ายเกมอับบาสก็บินกลับดูไบในเช้าวันรุ่งขึ้น โดยแวะที่แมนเชสเตอร์ ไม่มีใครใกล้ที่จะทราบอนาคตของลูกค้าของเขาเลยในวันนั้น อับบาสได้กำหนดช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเส้นตายสำหรับการตัดสินใจใดๆครับ ซึ่งจะทำให้มีเวลามากพอสมควรในการพยายามหาข้อยุติกับลิเวอร์พูลหรือหากไม่สำเร็จก็บรรลุข้อตกลงกับที่อื่น แต่ถึงอย่างนั้นอับบาสก็รู้ว่าความสำคัญอันดับแรกของซาร่าคือการเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลอีกครั้ง เขาสนุกกับการเล่นภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตและชื่นชมความรู้สึกเหนือกว่าของหัวหน้าโค้ชดูเหมือนว่าเขาจะไม่รังเกียจที่จะแบกรับความคาดหวังที่ตกอยู่กับสโมสรเลย ก่อนหน้านี้คล็อปชอบที่จะวางตัวเองเป็นม้ารองครับ แต่ว่าอาร์เน สล็อตเนี่ยกลับตรงกันข้าม เขามองว่าลิเวอร์พูล คือมหาอำนาจระดับโลกที่ควรคว้าแชมป์ให้ได้ ซาลาห์เคารพทัศนคตินั้น ในขณะที่คล็อปเนี่ยมักจะบ่นเกี่ยวกับตารางการแข่งขันที่หนักหน่วง สล็อตกลับดูเหมือนจะสนุกกับมัน ไม่มีข้อแก้ตัว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีม ทีมงาน และผู้เล่นในการหาทางออก เมื่อถึงคริสต์มาสลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอยู่ 4 แต้ม และยังอยู่อันดับต้นๆของตารางแชมเปี้ยนลีกที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ ซาลาห์เชื่อมั่นว่านี่คือฤดูกาลแห่งโอกาสของเขาในสโมสร ในทางตรงกันข้าม อับบาสเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้นำไปสู่การตัดสินใจด้านกีฬาหรือธุรกิจที่ดีเสมอไป หากคว้าแชมป์ได้ลิเวอร์พูลก็จะหาเหตุผลปล่อยซาลาห์ได้ง่ายขึ้น เนื่องจากแรงกดดันจากแฟนบอลเนี่ยอาจไม่มากเท่าไหร่ สิ่งนี้อาจนำไปสู่สถานการณ์ที่น่าสนใจครับ เป็นความจริงหรือไม่ว่ายิ่งซาลาห์และลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีเท่าไหร่ โอกาสที่เขาจะอยู่กับทีมที่แอนฟิลด์เกินกว่าช่วงซัมเมอร์ปี 2025 ก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น ซาลาห์นะครับต้องการเล่นในระดับสูงสุดให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และถ้าหากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จที่อื่นในเวลานั้นก็ถือว่าเป็นที่ต่ำกว่าสำหรับเขา เมื่อถึงช่วงเปลี่ยนปีทำให้ซาอุดิโปรลีกกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเป็นไปได้ต่ำสำหรับซาลาห์ครับ แม้ว่าจะเป็นลีกที่มีทรัพยากรมากมายมหาศาล แต่ซาอุดิโปรลีกก็ยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาในแง่ของฟุตบอล ซาลาห์ยังรักการใช้ชีวิตในอังกฤษด้วย ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงและเชลซีก็เป็นอีก 2 ทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเขา แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวเลือกที่จริงจัง เมื่อถึงสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซาลาห์ได้บอกกับครอบครัวว่ามีโอกาสที่พวกเขาจะต้องย้ายออกจากบ้านในเชสเชียร์ และสำหรับอับบาสแล้ว ตอนนี้มี 2 ทางเลือกที่ชัดเจนครับ อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป หรืออย่างไม่เต็มใจนัก กับอีกทางเลือกเดียวที่สามารถตอบสนองความคาดหวังทางการเงินของเขาได้ นั่นก็คือสโมสรในซาอุดิอาระเบีย นั่นหมายถึงหนึ่งในสโมสรในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งน่าจะเป็นอัลฮิลาลแชมป์เก่าในริยาดที่ต้องการตัวเขาสำหรับแคมเปญฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าอับบาสจะเคยเจรจากับสโมสรอื่นๆ ที่เป็นเจ้าของโดยกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะของรัฐ แต่เขาก็เริ่มคิดมากขึ้นเรื่อยๆว่า ความสนใจในลูกค้าของเขาเป็นการแสดงท่าทีที่เป็นมิตรจากผู้มีอำนาจในวงการฟุตบอลของประเทศ เพื่อแสดงให้เห็นว่าซาลาห์ได้รับการประเมินค่าสูงเพียงใด อับบาสยังไม่ได้รับข้อเสนอเป็นลายลักษณ์อักษร แต่ตัวเลขที่ชาวซาอุพูดถึงนั้นจะขจัดความกังวลใดๆเกี่ยวกับผู้สนับสนุนและปฏิกิริยาของพวกเขา connection ของเขาในซาอุดิอาระเบียบอกเขาว่าหากซาลาห์ต้องการย้ายไปที่นั่น ข้อเสนอจะมาถึงอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้บ้านครับ เมื่อต้นเดือนธันวาคม ในที่สุดลิเวอร์พูลก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับซาลาห์ความกังวลของอับบาสเนี่ยผ่อนคลายลง และเขาถือว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ตอนนี้เขามีความสุขมากขึ้นกับแนวโน้มของสิ่งต่างๆ เนื่องจากการติดต่อกับสโมสรเนี่ยเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะจริงจังมากขึ้นครับ แต่สัญญาใหม่ 9 ปีของฮาแลนด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งประกาศในช่วงกลางเดือนมกราคม มีโอกาสที่จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยซับซ้อนขึ้นได้ เขาได้รับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ อับบาสเนี่ยเข้าใจว่าข้อตกลงใดๆสำหรับซาร่าจะมีระยะเวลาสั้นกว่ามาก แต่หากฮาแลนด์เป็นตัวกำหนดอัตราค่าเหนื่อยสำหรับกองหน้า เมื่อพิจารณาว่าซาร่าทำประตูได้มากกว่าเขา และเล่นกับทีมที่อยู่ในอันดับที่สูงกว่า ค่าเหนื่อยของซาร่าก็ควรจะสามารถแข่งขันกับสิ่งที่ซิตี้เนี่ยจ่ายให้กับนักเตะชาวนอร์เวย์ได้ เมื่อถึงเวลานี้ข่าวลือต่างๆ ก็แพร่สะพัดไปทั่วทุกสารทิศ ซึ่งเป็นสิ่งที่อับบาสรู้สึกขำขันเล็กน้อยครับ เมื่อสื่อท้องถิ่นในเมอร์ซี่ไซด์เสนอข่าวในช่วงปลายเดือนมกราคมว่า เขากำลังบินมาเพื่อเจรจา อับบาสก็โพสต์ภาพวิวจากบ้านของเขาในดูไบลงบนอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสุดฮาว่าไม่ได้อยู่ในอังกฤษโว้ย อีกฟากหนึ่งของโลกนะครับ ซาร่ายังคงสร้างสถิติใหม่ๆอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากทำประตูที่ 50 ในรายการยุโรปให้กับลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ 21 มกราคม ในเกมแชมเปี้ยนลีกกับลีลอาร์เน สล็อตได้ให้สัมภาษณ์ถึงทัศนคติระดับสุดยอดของซาร่า ส่วนที่ดูไบ อับบาสทานอาหารเย็นกับภรรยา ก่อนที่จะดูเกมนั้นที่อพาร์ตเมนต์ของพวกเขา แม้จะมีความคืบหน้าเกิดขึ้น แต่เขากับลิเวอร์พูลก็ยังคงห่างไกลจากข้อตกลงอยู่พอสมควร อย่างไรก็ตาม หลังจากเดือนมกราคม ซาร่าก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะหลีกเลี่ยงคำถามเกี่ยวกับอนาคตของเขาครับ ในการให้สัมภาษณ์เขาเคยยืนยันว่าเขาไม่รู้ว่าจะเล่นให้กับสโมสรใดในฤดูกาลหน้า โดยบอกเป็นนัยว่า หากนี่เป็นช่วงสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลเขาไม่อยากให้ความทรงจำในช่วงเวลานี้ต้องแปดเปื้อนด้วยการโต้เถียงใดๆที่เกี่ยวข้องกับการย้ายทีมที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่จะมุ่งเน้นไปที่ความพยายามของเขาและสโมสรในการนำถ้วยรางวัลมาสู่แอนฟิลด์ให้มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์นี้ยังสะท้อนถึงโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปในการเจรจาครับ โดยมีความคืบหน้าเกิดขึ้นระหว่างฮิลและอับบาสอย่างต่อเนื่องโดยในวันวาเลนไทน์ครับอับบาสอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างก้าวร้าว โดยโพสต์บนอินสตาแกรมเกี่ยวกับผู้ใช้โซเชียลมีเดียจำนวนมากที่โหยหาความสนใจและการยอมรับ ก่อนที่จะเปลี่ยนไปที่ X หรือว่า Twitter เก่า ซึ่งเขาค่อนข้างชื่นชมหัวหน้าโค้ชของลิเวอร์พูลมากกว่า โดยกล่าวว่าเขาเก่งในงานของเขา หลังจากนำทีมขึ้นนำห่าง 7 แต้มบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกขณะเดียวกันอาร์เน สล็อตก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในการสัมภาษณ์ว่าเขาต้องการให้ซาร่าเนี่ยอยู่ต่อครับ และความมุ่งมั่นของผู้เล่นที่จะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลต่อไปนั้น สะท้อนถึงความเคารพที่กุนซือชาวดัตช์เนี่ยได้รับในช่วงฤดูกาลแรกของเขาภายนอกสโมสรครับหลายคนเนี่ยต่างสงสัยว่าเหตุใดทุกสิ่งจึงใช้เวลานานอย่างนี้นานเช่นนี้ ภายในลิเวอร์พูลนะครับกลับรู้สึกผ่อนคลาย ที่จะปล่อยให้การตัดสินใจเกี่ยวกับซาร่าล่าช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ หากเขาทราบดีว่าการรั้งซาร่าไว้จะทำให้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นสโมสรปลายทางได้ แต่พวกเขาก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ชาญฉลาดที่จะรอ เนื่องจากทีมได้เข้าสู่จังหวะการเล่นที่ลงตัวแล้ว และในครั้งนี้ได้ให้โอกาสริชาร์ดฮิลและเจ้าหน้าที่สโมสรคนอื่นๆ มากขึ้นในการตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้เล่นยังคงสามารถรักษาผลงานได้จนถึงอายุ 33 ปี และอีกต่อไปในอนาคตนะครับผม และแล้วนะครับข้อตกลงดังกล่าวก็ถูกประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพร้อมภาพซาลาห์นั่งบนบัลลังก์ภายใต้แสงไฟในสนามแอนฟิลด์ในเวลากลางคืน ภาพเหล่านั้นนะครับถูกถ่ายทำเมื่อเย็นวันก่อนหน้านี้เอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ง่ายต่อการพาเขาเนี่ยเข้าและออกสนามโดยไม่ถูกใครสังเกตเห็น สำหรับลิเวอร์พูลแล้วนะครับการประกาศดังกล่าวเนี่ยเป็นการพิสูจน์ถึงความถูกต้องของงานที่ฮิวเนี่ยและไมเคิลเอ็ดเวิร์ดทำไว้เบื้องหลังครับ และความประทับใจที่อาร์เน สล็อตสร้างขึ้นนับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก็มีส่วนสำคัญอย่างมากเช่นเดียวกันสโมสรเชื่อว่าสิ่งเดียวกันนี้จะเป็นจริงสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์ด้วยครับ ซึ่งการต่อสัญญาใหม่เป็นเวลา 2 ปีของเขาก็กำลังใกล้ได้รับการยืนยันแล้วเช่นกัน นั่นถือว่าเป็นข่าวดี 2 ต่อสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลเลยทีเดียว เพื่อนร่วมทีมของซาร่านะครับคาดหวังมานานแล้วว่าเขาจะผูกอนาคตไว้กับลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่เพราะผลงานของเขาในฤดูกาลนี้เท่านั้น แต่เป็นเพราะความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นกับอาร์เน สล็อตและความรู้สึกในแง่บวกของเขาที่มีต่อหัวหน้าโค้ชในการช่วยยกระดับการเล่นของเขาในช่วง 9 เดือนที่ผ่านมา พวกเขายังประทับใจกับวิธีการที่ซาร่ายอมรับความผิดชอบที่มาพร้อมกับการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้นำของสโมสร และการสนับสนุนที่เขามอบให้กับผู้เล่นอายุน้อยในฐานะผู้เล่นแบบอย่าง ตอนที่วิดีโอถูกเผยแพร่ รามี่ อับบาสก็กลับไปดูไบแล้ว ในบางแง่การติดต่อกับเขานั้นง่าย เพราะเขาเป็นตัวแทนของซาร่าเพียงผู้เดียว และซาร่าเป็นนักฟุตบอลที่ไม่มีคนรอบข้างเข้ามาแทรกแซงกิจกรรมของเขา ซึ่งแตกต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆ ที่มีสถานะใกล้เคียงกัน อับบาสไม่มีความผูกพันทางอารมณ์กับสถานที่ที่ซาร่าเล่นฟุตบอลสำหรับเขา มันเป็นเพียงเรื่องของการได้ข้อตกลงที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของเขา และเขารู้ว่าลิเวอร์พูลเป็นพันธมิตรทางธุรกิจที่ดี แต่ซาร่าก็ปรารถนาที่จะอยู่ต่อ เช่นเดียวกับครอบครัวของเขา ในวิดีโอที่เผยแพร่โดย LFC TV เขาพูดถึงว่าลูกสาวของเขามากะ มีความสุขที่สุดในครอบครัว เมื่อเขาบอกครอบครัวว่าเขาจะอยู่ต่อ เพราะเธอไม่อยากย้ายออกจากโรงเรียนและจากเพื่อนๆไป แม้จะมีความยากลำบากอยู่บ้าง บทสนทนาระหว่างอับบาสและฮิวก็เป็นไปอย่างให้เกียรติ ซึ่งช่วยให้พวกเขาสานต่อความสัมพันธ์ที่จนถึงจุดนี้ประสบผลสำเร็จอย่างงดงามสำหรับทุกฝ่าย และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งสำคัญของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่จะอยู่ต่อกับลิเวอร์พูลต่อไป แฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกคงจะมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับบังโม และทีมลิเวอร์พูลกันได้เลย และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและรับฟังจนจบนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบวิดีโอแนวนี้คอนเทนต์แนวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะครับเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ